ยังมีประเด็นข่าวสำคัญซึ่งเกิดขึ้นในรอบวันนี้นะคะไปติดตามพร้อมกันในชีพจรข่าวค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเตรียมเดินทางร่วมประชุมแก้ปัญหายาเสพติดที่ประเทศเวียดนามพร้อมย้ำความร่วมมือประเทศเพื่อนบ้านสกัดกั้นกลุ่มผู้ผลิตยาเสพติดในสามเหลี่ยมทองคำ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระดมเจ้าหน้าที่ยึดคืนพื้นที่ถูกบุกรุกปลูกยางพาราพร้อมกันทั่วประเทศหนึ่งมิถุนายนนี้เน้นพื้นที่นายทุนและไม่มีเอกสารสิทธิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามอบนโยบายพัฒนาการท่องเที่ยวสี่จังหวัดฝั่งตะวันออกเน้นบูรณาการการทำงานของทุกหน่วยงานและต้องเป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน สำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินำร่องจัดคาราวานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์ให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่เยาวชนเกี่ยวกับพลังงานปรมาณูที่จังหวัดนครพนม เจ้าคณะภาคสิบสองร่วมกับเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราจัดประชุมพระสังฆาธิการพร้อมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนธรรมศึกษาในสถานศึกษาจังหวัดฉะเชิงเทรา คณะอนุกรรมาธิการกิจการสตรีเสนอห้ายุทธศาสตร์เน้นเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิตเพื่อยกระดับบทบาทสตรีให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศและประชาคมอาเซียน